ขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปที่เรื่องของค่าแรงขั้นต่ำก่อนนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 สายตาเป็นประกายเลยเพราะว่าหลายคนบอกว่าโอ้โห happy มีความสุขนะฮะค่าแรงขั้นต่ำนะครับอย่างที่บอกว่านำร่อง 4 จังหวัด 1 อำเภอครับ 400 บาทนะฮะโดยเรื่องนี้ฮะท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับท่านจิรายุห่วงทรัพย์นะฮะก็ได้มีการเปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดครับรัฐบาลเนี่ยต้องบอกเลยว่าให้ความสำคัญนะฮะเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องเมย์ค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นถ้าค่าแรงเท่าเดิมหลายคนก็โอดครวญกันนะฮะโดยเรื่องนี้เนี่ยมีการปรับอัตราค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นวันละ7 ถึง 55 บาทนะฮะเป็นอัตราวันละเริ่มต้นนะ337 บาทจนถึง 400 บาทแล้วก็มีการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทนำร่องคุณผู้ชมครับ4 จังหวัด 1 อำเภอก่อนนะฮะมีจังหวัดไหนบ้างภูเก็ตฉะเชิงเทราชลบุรีระยองแล้วก็1อำเภอคืออำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเริ่มครับตั้งแต่วันที่1 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาส่วนจังหวัดอื่นๆก็จะทยอยตามลำดับครับ
ใช่ค่ะ โดยจากที่คณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 นะคะ ได้มีมติในการประชุมครั้งที่ 11 ประจำปี 2567 ที่มีการเห็นชอบได้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี 2568 โดยให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำขึ้น เพิ่มเป็นวันละ เพิ่มอีกวันละ 7-55 บาทนะคะแบ่งเป็น
ครับ
17 อัตรา ซึ่งพิจารณาจากค่าครองชีพและโครงสร้างทางเศรษฐกิจเป็นสำคัญค่ะ โดยมีอัตราสูงสุดเลยก็คือวันละ 400 บาทนั่นเองค่ะ และอัตราต่ำสุดก็คือวันละ 337 บาทนะคะ มีรายละเอียดต่อไปนี้เลยค่ะ
ครับ
ข้อหนึ่งเลยนะคะก็มีการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ 400 บาท ใน 4 จังหวัดและ 1 อำเภอนะคะ ก็อย่างที่พี่บอลบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนาะเน้นย้ำกับคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ มีที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรี ระยอง และอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เอาละฮะถัดมานะครับกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะฮะวันละ380 บาทในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับข้อที่3ก็คือกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละ372 บาทในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวม6จังหวัดเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.5 นั่นเองแล้วก็ข้อสุดท้ายครับก็คือการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำอีก67จังหวัดที่เหลือเนี่ยให้มีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้นร้อยละ2นั่นเองซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีผลแล้วฮะตั้งแต่1 มกราคมที่ผ่านมานี่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเริ่มศักราชใหม่ครับขึ้นค่าแรงกันทั่วประเทศเลยพี่น้องผู้ใช้แรงงานก็ยิ้มกันเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยบางคนบอกค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้น ข้าวต่างๆ อาหารอะไรละก็พอมีค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้น เราก็จะได้ช่วยทุเลาเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆ มากขึ้นเนาะ
ก็เมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นนะเราก็อาจจะมีเงินพอเหลือเก็บเหลือใช้เหลือจ่าย
ใช่แล้วนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นแนวนโยบายหลักของรัฐบาลนะฮะที่จะเดินหน้าเพื่อยกระดับชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องผู้ใช้แรงงานให้ดีขึ้นนั่นเองนี่นะครับ
ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นแรก
ใช่แล้วตามที่ท่านนายกสัญญาไว้เนาะ
ต้อนรับ ปีใหม่ใช่ค่ะ